มาเจ๊านี่นะครับ มาใจกว่างแล้วครับ มา ดูสิ มีกี่ตั๋ว บนนี้บ่มีนะครับ ทั้งหลุมเนาะ ตรงนี้บ่มีนะครับ อ้าว อ้าว นี่ นี่ เจอละ หนึ่งตั๋วนะครับ เล็บห้อยละ เอาไปตัวนี้ นี่ นี่ สองตั๋วนะครับ สองตั๋วไว้นี่ก่อน นี่ นี่ นี่เนาะ ขึ้นก่อน หมี นี่ นี่ นี่คือตั๋วเดียว นี่เหรอ มีก่อ หลายตี้นะ ใจกว่างหลายตี้ อึบ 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 นี่ขึ้นมา แต่บ่หงาย บ่เอาเตื้อนะครับ มันหงายก่อน ตอนนี้หงายละ หงาย มันก็หงายอะครับ มันหงาย นี่ก่อน มีแค่แหมนะครับ ไป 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 นี่แหม ก็ มีก่อ มีก่อ ตางพี้มีก่อ มันขึ้นมาหั้น แต่บ่หงาย รอมันหงายก่อน นี่หลุ่ม นี่ก็ นี่หงาย นี่ เอาไว้นี่ เช็คก่อน มาเช็คเสียงเช็คหยังแหมกำ ได้พ่องนะครับ เดี๋ยวมาเช็คกั๋น ตั๋วเมียเหรอ ขึ้นก่อ เนี่ย ตั๋วเมีย ตั๋วเมียมี เก็บตั๋วเมียก่อน ตั๋วเมียนะครับ ตั๋วเมีย ตั๋วเมียขึ้นสามตั๋ว สาม สี่ ห้า หกละ เจ็ดละ แปด ดู นี่ก่อ เดี๋ยวดูเป๋นถังเป๋นถังไปนะครับ ตั๋วเมีย เพราะเป๋นถังเป๋นถังไป ตั๋วเมีย ตั๋วเมียนี่ ตั๋วเมียขึ้นมาหลายละ นี่ตั๋วเมียนะครับ เอาละ มาไล่ผ่อ ตรงนี้ก็มาไล่ผ่อเป๋นตั๋วๆ ไปนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เอา เอามาน้องมา มาดูเป๋นตั๋วๆ ไป มาดูเป๋นตั๋วๆ ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอานี่ เอาละ มา อ๋อ อ๋อ นี่ ตั๋วนี้เป๋นต๋าขาวเสี้ยว เอาละ นี่ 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 โอ้ เสียงยังบ่ค่อยได้นะ เสียงยังบ่ใสเตื้อนะครับ เนี่ย อ้อย เอ๊ะ เอ๊ะ อยู่ดีมากิ๋น มากิ๋น ฮู้ได้พร้อมกั๋น บางเตื้อมันก็มากิ๋นนะครับ เฮาต้องเอาอ้อยหื้อมันล่อมันก่อน แหมกำก่อน เอามากิ๋นก่อนนะครับเนาะ เนี่ย ต้องเอาอ้อยล่อแหมกำก่อน เอามากิ๋นก่อน เดี๋ยวเฮาต้องปอกอ้อยล่อมัน นี่ นี่ แล้วก็หงายไว้นะ หงายไว้ นี่เหรอ อันนี้เสียงกันเหมือนกั๋นเลย เสียงเหมือนกั๋นเลยนะครับ นี่ยาว ยาว เดี๋ยวมาดูครับ เราต้องเอาอ้อยหื้อล่อมากิ๋นก่อน ผมฮู้เดี๋ยวมันกิ๋นหรือบ่กิ๋น แต่มันขึ้นมาหงายแล้ว ขึ้นมาหงายอีกละ บางเตื้อเอาหื้อกิ๋น มันก็บ่กิ๋น มันก็มุดลงไปก็มีนะ แล้วขึ้นมาแหมกำมันถึงจะกิ๋นก็มีนะครับ ดูตั๋วนี้ โอ้ อี้ก็แน่นอนอะ เสียงอะ เนี่ย ต้องอี้ เสียงต้องอี้ ตั๋วนี้เขามอบเนี่ย ตั๋วนี้จ้นบ่ได้นะครับ จ้นบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ นี่ ตั๋วนี้อาจจะเอาไว้แจก นี่เหรอ นี่มีเสียงสักหน่อย มีอยู่ โอ้ โอ้ เราดูมันกลับกั๋นตั๋วนี้ นะ เอาอ้อยล่อนะครับเนาะ เนาะ โอ้ อีกอะ ต้องเสียงใส่อีก นี่ ใส่อีก โอ้ ตั๋วนี้นี่ได้เลย เสียงได้ เสียงได้ อ่ะ เอาอ้อยล่อแหมกำก่อน นี่ยังบ่ได้กิ๋นอ้อยเลยนะครับ เอาอ้อยวางบนหน้าแก้วนี่แหมกำเนาะ ดูว่ามันกิ๋นก่อ เนี่ย ถ้ามันกิ๋น ก็ถือว่ากิ๋น อยู่นี่มันกิ๋นละ นี่ก็กิ๋นละ เฮาเกยเอาอ้อยหื้อมันละ แล้วมันมุดลงไป มันบ่กิ๋น บ่าเดี่ยวมันขึ้นมากิ๋นละ นี่คือกิ๋นละ กิ๋นเต็มร้อยละ นี่เฮาก็ปล่อยมันกิ๋นนะครับ ปล่อยมันกิ๋น ก็เหมือนกั๋นนะครับ เอาละครับ นี่นะ มีอันนี้ตั๋วเมีย นี่ลงไข่ ให้กิ๋น มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตั๋วนะครับ วันนี้ขึ้นมาหกตั๋ว แต่ว่าจะกิ๋นกี่ตั๋วแหมกำ บางเตื้ออาจจะกิ๋นแค่สองตั๋ว สามตั๋ว นึ่งตั๋ว บ่ฮู้เหมือนกั๋น บางทีอาจจะบ่กิ๋นสักตั๋วก็มี บางทีอาจจะกิ๋นทั้งหมดก็มี แล้วแต่มันนะครับเนาะ ฝากกดติดต๋ามช่องไว้กำนะครับเนาะ ช่องนี้จื้อว่าช่องทองเบิ่มกวางเพาะนะครับเนอะ ค้นหาในยูทูบได้เลยเนอะ ทองเบิ่มกวางเพาะ ให้เฮามาอัปเดตสถานการณ์กั๋นทุกวันนะครับเนาะ วันนี้สวัสดีครับ